คุณผู้ชมครับและนี่คือ แอร์บัสเครื่องพ่นยานะฮะขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ดูนะฮะดูแรงดันขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ขึ้นยอดนะฮะ นี่นะฮะขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ใช้งานง่ายครับ ประสิทธิภาพสูงครับดู นี่นะอันนี้เป็นเครื่อง 18 แรงครับ เป็นเครื่อง 18 แรงครับ ลมค่อนข้างแรงครับ ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงฮะ ดูนะครับ ดูแรงดันขึ้นไปนู่นนะฮะ ขึ้นไปสูงครับ ขึ้นไปสูงฮะ เดี๋ยวเราไปอีกมุมหนึ่งให้ดูนะครับ ว้าว ใช่ไหมครับ <laughs> นี่นะฮะแอร์บัสเครื่องพ่นยาครับ ดูขึ้นไปนู่นฮะ ขนาดเล็กกระทัดรัดครับใช้งานง่ายฮะ คนเดียวฉีดได้ทั้งสวนครับ โอ้ลมแรงครับลมแรง หลบมันหน่อยครับหลบมันหน่อยฮะ นี่นะฮะดูขึ้นไปนู่นนะครับ ว้าวทดสอบให้ชมครับทดสอบให้ชมฮะ นี่ฮะดู กระจายครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางถนนนะฮะอยู่กลางถนนครับ ใกล้ๆกับสวนมะม่วงฮะ ทดสอบดูครับทดสอบดูฮะ นี่ฮะตรงนี้เป็นสวนมะม่วงครับ เป็นสวนมะม่วงฮะ มันห่างกันมากครับ มันห่างกันมากฮะ นี่นะครับแอร์บัสเครื่องพ่นยานะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายครับ โอ้ขึ้นไปนู่นนะฮะ โอเคสนใจติดต่อเข้ามานะฮะ 081 ครับ 943 9859 djkai นะครับ ว่าแล้วทำไมมันเป็นหมอกๆฮะ นี่ครับโอเคไม่มีแล้วครับนี่เห็นไหม มันไกลอ่ะมันข้ามถนนได้เลยนะครับมันข้ามถนนได้เลยนะครับนี่ แรงดันสูงใช้ได้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ